อยากได้ไหมคอนโดที่ผ่อนถูกกว่าเช่า ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบินอีกด้วย แล้วยังใกล้ถนนใหญ่ลาดกระบังด้วยนะ บอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายมาก เพราะอยู่ใกล้ทางด่วน และยังเชื่อมต่อถนนอ่อนนุชอีกด้วย และอีกอย่างโครงการนี้เป็นของแสนสิริอีกด้วยนะ จะบอกเลยว่าส่วนกลางดูแลดีมาก มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ส่วนเรื่องความปลอดภัยที่นี่เขายืนหนึ่ง เพราะว่ามีรปภ.ดูแลให้ทุกตึกเลย และเรื่องความสะอาดก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเลย เพราะมีแม่บ้านดูแลตลอดทุกๆวัน แล้วนิติที่นี่ก็ยังเป๊ะอีกด้วย support ลูกบ้านสุดๆ พูดอยู่นานและพาขึ้นไปดูบนห้องกันเลยดีกว่า ห้องนี้อยู่ชั้น 4 นะ ชั้นกลางๆ ซึ่งเป็นชั้นยอดฮิตมาก แกดูโถงทางเดินสิ สะอาดมากๆ พื้นเงาวับเลย แล้วก็มาถึงที่ตัวห้องของเรา จะบอกเลยว่าห้องนี้โมเดิร์นมากๆ ส่วนใครที่เบื่อห้องสีขาวสีเรียบๆ ต้องสีนี้เลย สีเขียวเหนียวซับ คือแบบแกเอ้ย แค่เปิดประตูมาก็รู้สึกสดชื่นแล้วว่า เขาบอกว่าใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆ สีเขียวเนี่ยทำให้รู้สึกดีขึ้นได้นะ แล้วห้องนี้ยังมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครบครันไปเลย มาพร้อมกับดีไซน์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก ลืมบอกไป ห้องนี้ขนาดถึง 30 ตารางเมตรกันเลยนะ มีครัวแยกแล้วก็ห้องน้ำแยกออกจากตัวห้องให้ด้วย ตัดปัญหากลิ่นห้องเหม็นๆไปเลย แล้วห้องนี้ยังมาพร้อมกับวิวโล่งๆสบายตา อยากรู้หรือยังว่าห้องนี้เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับคนที่มีเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปยังไงล่ะ เพราะถ้ามีเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถกู้แบงก์ได้แล้ว หรือใครที่อยากซื้อสดทางเราก็ไม่ติดเลยนะ ส่วนคนที่ยื่นกู้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการยื่นกู้นะ เพราะว่าเราช่วยดูแลให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพราะทางเรามีทีมงานพร้อมช่วยดูแลแบบครบวงจรกันเลย ส่วนใครที่อยากชมห้องจริงก็สามารถนัดเข้ามาในเพจของเราได้เลยนะจ๊ะ หรือจะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เลยนะ ซื้อกับเราก็เหมือนได้ห้องตัวอย่างสวยๆแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องเตรียมอะไรแล้ว เอาแค่เสื้อผ้ามาอยู่ก็พอ ถ้าสนใจก็ติดต่อเราเข้ามากันได้เลย